มาด้วยเป็นก้อนสองข้างนี่ก้อนตรงนี้ไอ้ตรงนี้เลยตำแหน่งตรงนี้นี่ก้อนตรงนี้
จ้ะ
อันนี้หนึ่งก้อนกับอีกก้อนหนึ่งด้านซ้ายนี่ตรงนี้อีกก้อนหนึ่งนี่ก้อนตรงนี้นะเนี่ยเป็นก้อนนะ
ปิ้นปิ้นสิ
ปิ้นดิ
<laughs>
นิดนึงนะเนี่ยเป็นก้อนเห็นชัดไหมเนี่ยคนไข้บอกว่าเป็นก้อนสองข้างนะอันนี้ด้านซ้าย
อ่ะจ้ะ
อันนี้ด้านขวาก็เป็นก้อนเหมือนกันตรงนี้นิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูนิดนึงนะ คนไข้มีประวัติเป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ด้วยนะนะแม่จ๋านิดนึงนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ
อย่างนี้เดี๋ยวนี่ตรงนี้นี่เราตรวจอัลตราซาวด์นะเนี่ยที่ปลอกหุ้มเอ็นอักเสบที่มันหนาตัวขึ้นมาจ้ะไอ้ขาวๆนี่คือเส้นเอ็น
ค่ะ
แล้วตอนนี้ทั้งก้อนตรงนี้เลยที่เห็นเป็นก้อนเนี่ยมันมีหนาตัวของไอ้เยื่อบุข้อนะมันเกิดจากโรครูมาตอยด์นี่แหละแม่ แล้วมันทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะจ๊ะแม่ อันนี้คือเป็นเส้นเอ็นเนี่ยแล้วมันปลอกหุ้มมันอักเสบ ขอดูอีกข้างหนึ่งนะนิดนึงนะจ๊ะนี่ไง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นเส้นเอ็นใช่ไหมเอ็นมันก็บวมด้วยนะเอ็นมันก็เบือนสภาพ
ใช่ใช่
แล้วมันก็อักเสบทั้งหมดเลยฮะเนี่ยนะแล้วตอนนี้เจ็บอยู่มันอักเสบอยู่เดี๋ยวเราจะฉีดยารอบเส้นเอ็นนิดนึงนะแม่นะนี่เห็นไหมที่มันบวมเนี่ย อันนี้คือเส้นเอ็นมา แล้วดำๆเนี่ยเป็นปลอกหุ้มเอ็นที่มันบวมขึ้นมาจ้ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งนะ เห็นไหมตรงนี้ที่ว่าเป็นก้อนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือเส้นเอ็นนะเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำนะ